ความสุขเป็นของผู้จีดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้จีดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาประจําวันภูมิใจนําเสนอรลยการมนาประจําวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิต่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสวัสดีท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลารลายการมนาประจําวันหัวข้อในวันนี้คือ แน้ำตาและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาห่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสทิโมเทีบทวข้อ10ถึง17 2ทิโมเทีบทวาข้อ10ถึง17ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า บัดนี้เจ้าก็ได้ติดตามเฮาในด้านคำสอนคือดำเนินตามความประพฤติเป้าหมายของชีวิตความเสือความอดทนความหักความหนักแน่นมั่นคงการถือคมเหงและความทนถุกลำบากของเฮา เจ้าก็พูดจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นกับเฮาในเมืองอันติโอเคียในเมืองอิโกนิอมและในเมืองลิสตราคือการถือคมเหงอันนักน่วงที่เฮาได้ทนเอานั่นแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้สวยกู้เอาเฮาหาพ้นจากสิ่งเหล่านั้นทั้งสิ้นถ้าจริง บรรดาค้นที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตคริสเตียนเป็นคนนับถือพระเจ้าอย่างถูกต้องก็จะถืกกดขี่ข่มเหงแต่คนซัวซาและคนปลอมตัวจะเพิ่มทวีหลายขึ้นไปล่อลวงคนอื่นให้ลงและตัวเขาเองก็จะถือล่อลวงเหมือนกันแต่สำหรับเจ้าจงสืบต่อดำเนินต่อไป ในสิ่งที่เจ้าได้เฮียนหูมาแล้วและได้เสื้อยางมันคงเจ้าก็หู้แล้วว่าเจ้าได้เฮียนหูมาจากผู้ใดที่จริงแล้วเจ้าได้หูพระคำพีอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เขาวเจ้ายังน้อยพุ่นซึ่งสามารถสอนเจ้าให้มีปัญญาที่นำไปถึงความพ้นโดยทางความเสื่อในพระกิจเจ้าเยซูพระคำพีทุกตอน ได้ฮับการทรงบรันรดาลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการกล่าวตักเตือนว่ากล่าวการประปรุงแก้ไขให้ถูกต้องและการอบรมในทางชอบคำเพื่อค้นของพระเจ้าจะบรรลุผลสำเร็จและจะเตรียมไว้พร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง ก็คือเรื่องราวและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏยในพระธรรม2โมเทียวบท3ขอ้อ10ถึง17ศึกษาห่วมกันก,กับไร้การมานาประจำวันสำหรับในวันนี้ในหัวอ้อแน้าตานักวิจัยศึกษาว่าสายตาคนเท้าเคลื่อนไหวอย่างไรในเวลาสนทนาและพบว่าเป็นเรื่องยากหลายที่จะให ตาแน้มอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนดนๆกล้องไทยหูปแบบพิเศษเหตุหายพบว่าที่จริงแล้วการแน้มเบิงค้นบางค้นนดนๆก็คือเบิงผ่านหนาของผู้นั่นไวๆ้ๆต่อเนืองหลายเถื่อดังนั้นการเคลื่อนไหวของสายตาจริงเป็นเรื่องสำคัญหลายเพราะว่าเขาจะแน้มเห็นได้ดี เมื่อเฮาปรับสายตาที่แน้มสิ่งของนั่นอย่างสม่ำเสมอการวิจัยศึกษายังพบว่าถ้าเฮาแน้มจุดใดจุดหนึ่งดนดนบริเวณอ้อม้างจุดนั่นก็จะค่อยๆจางหายไปเฮาอ่านมีปัญหาแบบเดียวกันนี่เมื่อศึกษาพระคัมภีถร์้าเฮาสนใจเฉพาะความจริงบางอย่างเพียงด้านเดียว โดยบ่ให้ความสำคัญกับหลักขอเสื้ออื่นเฮาก็จะมีอาการจางหายฝ่ายวิญญาณเส้นบางคนให้ความสนใจแต่เรื่องความหักของพระเจ้าหรือเรื่องความโกรธหห้ของพระเจ้าหรือเรื่องการประกาศหรือเรื่องการเติบโตของคริสตจักรหรือเรื่องวาระสุดท้ายหรือเรื่องวิญญาณสัว หรือเรื่องความบาปเพียงอย่างเดียวเฮาต้องระมัดระวังที่จะบอสนใจแต่เพียงเรื่องหนึ่งเรื่องใดเพราะจะเหตุให,ห้เฮาสูญเสียความดุลเดียงในภาพทั้งหมดพระคัมภีร์บอกเฮาว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการทรงบันดลใจจากพระเจ้า2ทีม,มเที่ยวบท3ขอ16 และเป็นประโยชน์ในการเติบโตไฟายวิญญาณของเฮาการเบ่งภาพทั้งหมดว่าหลักเกาะเสือต่างๆสอดคล้องประสานกันได้อย่างใดแม้เป็นเพียงทางเดียวที่จะช่วยให้เฮาบบเอาแต่สนใจแต่ความจริงบางอย่างจนบบเบิงเห็นความจริงอื่นๆ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอขีสรอบอันนี้ได้กาวไว้วา่าเฮาบอสามารถสมซืนความสอดของของพระกัมพีได้หากเขาเน้นนักความจริงเพียงด้านเดียว